ร.11 ปัจจุบันเป็นศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น ทม. 11 ตอนนี้พื้นที่กรมทหารราบที่ 11 เป็นพื้นที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสาไปแล้ว และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตรด้านต่างๆ อีกหลายองค์ความรู้ ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เดิมสังกัดกรมทหารราบที่ 1 และกรมทหารราบที่ 11 ซึ่งกระทรวงกลาโหมดูแล แต่เมื่อย้ายมาสังกัดหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ซึ่งหน่วยนี้ในหลวงร.10 ครั้งยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงเป็นผู้บัญชาการตั้งแต่ปี 2535 และได้มีการปรับหน่วยนี้ให้เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานในพระองค์ ตามพรบระเบียบบริหารราชการในพระองค์ปี 2560 เมื่อโอนย้ายกำลังพลและปรับงบประมาณมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ในส่วนนี้ จากกรมทหารราบที่ 1 และกรมทหารราบที่ 11 ที่ตั้งอยู่ในกทม.อยู่แล้วมาสังกัดส่วนราชการในพระองค์ตามพรก.กำลังพลปี 62 ต่อไปผบ.ทบ.จะไม่สามารถสั่งการทหารในหน่วยนี้ตามที่มีคนเคยข้องใจว่ามีการนำทหารราบ 1 และราบ 11 มาทำงานการเมืองปฏิวัติรัฐทหารแบบในอดีตได้อีก หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ก็มีภารกิจโดยตรงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เท่านั้น หากมีภารกิจเสริมก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชน เช่นกู้ภัย จิตอาสา เช่นเดียวกันกับที่ร.1 ซึ่งตอนนี้เป็นที่ตั้งของโรงเรียนจิตอาสา มีศูนย์ฝึกวิชาชีพตัดเย็บผ้า เพื่อช่วยสวัสดิการข้าราชบริพารด้วย